พี่ๆที่ชอบ Camry นะครับมีมาให้แล้วสำหรับ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ตัวท็อปสุดมีซันรูฟนะครับผมสีขาวมุกโคตรสวยเดิมแท้โรงงานทั้งคันนะครับผมฟรีดาวน์ได้จัดเต็มได้ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทตลอดอายุสัญญานะครับผมใครชอบใครสนใจนะบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดนะครับเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะฮะราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมใครชอบใครหาอยู่นะติดตามดูต่อในคลิปให้จบนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมแล้วเช่นเคยนะกับฟิล์มเพชรยนต์รถหรูเกรดเอมือสองคุณภาพดีนึกถึงรถดีๆก็ต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะครับผมวันนี้เนี่ยผมมีรถไฮบริดนะครับผมที่เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันแล้วเป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะครับผมไว้ให้พี่ๆรับชมกับคันนี้เลย TOYOTA Camry นะครับ สองจุดห้า Hybrid Premium Sunroof นะครับปี สองพันสิบเก้า นะฮะโคตรสวยตัวท็อปสุดแล้วในปี สองพันสิบเก้า นะฮะราคาออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทนะแต่พอเป็นมือสองแล้วนะครับมาอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเหลือเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครที่ชอบรถหรูสไตล์ผู้บริหารสนใจอยู่แล้วก็นะฮะไม่ควรพลาดเลยสำหรับคลิปนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าสิ่งดีๆนะครับผมหรือว่าอัตราเรทดอกเบี้ยเนี่ยดีแน่นอนดีกว่าที่ที่อื่นแน่นอนนะฮะ สองจุดสี่เก้า เริ่มต้นนะอัตราเรทดอกเบี้ยแค่นี้นะครับผมกับรถหรูสไตล์ผู้บริหารแบบนี้นะครับผมมาเลยมาจับมาจองผมได้เลยสิทธิพิเศษเพียบนะครับมากมายนะฮะรอพี่ๆอยู่นะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่ามันดียังไงนะครับคุ้มค่ายังไงน่าใช้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูต่อเลยนะฮะเลขไมล์ผมต้องแจ้งก่อนเลยเพียงแค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับถือว่าไม่ได้ใช้เยอะเลยสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมไมล์ เก้าหมื่น โลนะครับใช้น้อยมากนะครับคันนี้นะรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะครับผมรถตรวจสอบประวัติได้นะครับเช็คศูนย์ตลอดนะครับแบต warranty แบตยังเหลือเลยนะครับผม warranty แบตสิบปีนะครับปีนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเนาะเหลืออีกตั้งหลายปีนะฮะซ่อมศูนย์ได้เลยนะครับแบตนะมาเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่าด้านหน้าเขาได้อะไรไปบ้างนะครับผมด้านหน้าเนี่ยได้เป็นไฟแบบ Bi-Beam แอล อี ดี Projector Lens แล้วนะครับจริงๆในคลิปอะนะครับมันจะกระพริบนะแต่ตัวจริงมันไม่ได้กระพริบแบบนี้นะครับผมมันเป็นเอ่อกล้องถ่ายมามันจะเป็นอย่างนี้นะฮะก็นี่ผมให้ดูรอยแตกรอยร้าวของดวงไฟแล้วกันนะครับไม่มีให้เห็นเลยมาพร้อมกับเส้นนะครับสีไฟฟ้าแบบนี้นะครับที่เป็นบ่งบอกสัญลักษณ์ถึงไฮบริดนะครับผมรถไฟฟ้าเซ็นเซอร์นะครับแจ้งเตือนก่อนการชนเนี่ยมีมาให้สองข้างนะครับแล้วก็มีเรดาร์นะครับนี่เรดาร์อัตโนมัตินะครับผมเทคโนโลยีจาก Toyota นะครับผมใส่มาด้วยนะตัวนี้เป็นเรดาร์นะแจ้งเตือนก่อนการชนอะไรต่างๆทุกอย่างนะครับผมเป็นเรดาร์ตรวจสอบทุกอย่างเลยนะครับผมนี่นะฮะเป็นโลโก้มีเหลื่อมๆแบบนี้เคลือบมานะครับผมสวยมากนะฮะเลขทะเบียนได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับแปดกไก่ทอถุงนะครับสามห้าศูนย์ห้ากรุงเทพมหานครนะครับด้านหน้าดูดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากนะฮะสวยมากนะครับผม รถหรูสไตล์ผู้บริหารนะครับผมใครที่ชอบใครที่สนใจนะ รีบติดต่อหาผมได้เลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ ด้านข้างก็จะมีโลโก้ไฮบริดแบบนี้นะฮะรอยต่อรถแน่สนิทนะครับ ผิวพรรณสันเหลี่ยมของเขาเนี่ยคมสวยเลยนะ ฝาโปร่งเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะครับคิ้วสันผิวพรรณของเขาคมสวยนะ ฝาโปร่งเดิมแท้นะครับไม่มีการตัดแต่งตัดเคาะมาแน่นอนนะครับรถคันนี้นะครับมี warranty ให้ตรวจรถให้นะครับว่าเป็นรถดีรถแท้รถสวยรถเดิมแน่นอน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้มานะฮะแม็กอลอยนะครับ สีเงินนะครับขอบ สิบเจ็ด นะยางขนาด สองหนึ่งห้า นะครับทับ ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับระบบเบรกเนี่ยเป็นระบบดิสเบรก เอ บี เอส ทั้ง สี่ ล้อ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับกระจายแรงเบรก อี บี ดี หรือว่าเสริมแรงเบรก บี เอ เนี่ยมีให้หมดแล้วนะฮะ มั่นใจได้เลยระบบเบรกหนึบแน่นอน ยางเป็นยาง Bridgestone นะครับผมยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับยางเหลือดอกร่องยางเนี่ยเหลือหนาลึกแบบนี้เลยนะครับ ซุ้มโช้คอะไรต่างๆนะครับทุกอย่างเดิมแท้หมดเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับจะทำปะความสะอาดสปาขัดสีให้นะครับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมไม่ต้องน้อยใจไปนะครับออกรถกับผมได้เช่นเดียวกัน มีบริการนะครับไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็ส่งมอบรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านมีเช่นเดียวกันนะครับ กระจกเดิมแท้นะครับผมหมดเลยนะ แล้วก็ ภาษีพรบเดี๋ยวผมต่อให้นะฮะ ภายในเนี่ยสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะ มี Toyota มีสติ๊กเกอร์ Toyota มีสัญลักษณ์ Toyota Auto Ram นะครับผม แล้วก็ฝาประตูบุหนังมาแน่น ๆ แบบนี้นะครับ จกเปิดปิดฟ้าไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ทั้ง สี่ บานนะครับ ตัวนี้เป็นตัวซันรูฟนะครับ จะมีซันรูฟด้วยด้านบนเนาะนี่ ก็จะเป็นซันรูฟปิดได้นะ ด้านบนนะ เดี๋ยวผมพาดูร่องรอยของโครงสร้างตัวรถแล้วกันนะฮะตัวบอดี้รถนะครับ สิ่งที่เราควรจะดูในรถมือสองนะครับบันไดเหยียบขึ้นเนี่ยเราก็ควรจะดูนะครับว่ามีรอยถลอกตรงไหนหรือเปล่าใช้งานเยอะหรือเปล่า คันนี้ไม่ได้มีรอยร่องรอยการใช้งานเยอะการถลอกปอกเปิกมาเลยนะฮะ มีเพจแคมรี่ปั๊มมาแบบนี้นะฮะ พร้อมกับนะฮะน็อตเสา เอ ไม่เคยขยับขันไขนะครับ อันนี้สิ่งที่เราต้องดูนะครับเนี่ยน็อตตัวนี้ไม่เคยขยับขันไขนะ นี่นะ แผ่นเพจอะไรต่างๆ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับคันนี้ได้เครื่องเสียง เจ บี แอล ด้วยนะครับผมเครื่องเสียงเดิมแท้นะครับของรถจะเป็น เจ บี แอล นะครับคันนี้นะ สำหรับ Hybrid Premium นะครับรถหรูสไตล์ผู้บริหาร นะครับผมนี่ถ้าพี่ๆดูตะเข็บเม็ดอาร์คร่องรอยเม็ดสปอตนะครับผม สวยงามมากนะครับ นี่ตะเข็บเม็ดอาร์ครอยเม็ดสปอตนะครับผมสวยงามแบบนี้เลยเรียงกันแบบนี้เลยนะฮะ โครงสร้างเดิมแท้เนี่ยควรที่จะดูนะครับรถมือสองเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเม็ดสปอตนะครับเม็ดอาร์คโครงสร้างด้านข้างต่างๆนะครับทุกอย่างดูให้ครบเลย อาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับแต่พี่ๆมั่นใจได้เลยว่าได้รถหรูไปแน่นอนนะครับเพราะว่ารถนะครับเราซื้อขายกันไม่ใช่หลักพันสองพันเนาะอาจจะเป็นหลักแสนนะครับควรจะตรวจสอบให้ละเอียดนิดนึงนะฮะ น็อตเนิร์ดนะครับผมดูได้เลยนะครับสีเดียวกับกันกับตัวบอดี้นะครับน็อตเสาบีแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจโครงสร้างเลขโมเดลเลขเครื่องเลขเฟรมเนี่ยต้องตรงกันกับในเล่มนะ อันนี้ต้องเช็คนะฮะสิ่งที่เราต้องเช็คเลยนะ น็อตไม่เคยขยับนะครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับน่าใช้นะครับ สวยเดิมแท้แน่นอนนะฮะ คิ้วขอบกระจกนะครับเขาจะเป็นโครเมียมมาแบบนี้มือเปิดเป็นสีโครเมียมนะครับผมสวยมากนะครับ ตัดกับสีขาวของตัวรถที่เป็นสีขาวมุกแบบนี้นะฮะสวยมากเลยนะฮะด้านหลังก็จะมีม่านบังแดดให้นะครับผมนี่กระจกเดิมแท้โตโยต้านะบ้านม่านบังแดดตรงนี้นี่ก็ ปรับแบบ manual นะครับใช้มือ <laughs> ใช้มือดึงนะฮะผมนี่ช่องฟงช่องไฟอะไรต่างๆนะครับคิ้วสันเหลี่ยมผิวพรรณของเขาคมสวยมากนะครับสติ๊กเกอร์เดิมแท้นะฮะผมแอร์แบ็กให้เจ็ดใบรอบคันนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูเม็ดสปอตเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดสปอตเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมเลยนะฮะ นี่นะครับพี่ๆดู เม็ดสปอตเม็ดอาร์คเดิมแท้นะครับผมเดิมโรงงานนะครับไม่มีตัดแต่งทำมาแน่นอนนะครับผมรับประกันให้ได้นะครับ ถ้านะฮะผม ตัดตัดต่อจะไปตัวซื้อรถไปแล้วนะครับผมถ้าเจอว่ารถตัดต่อมานะครับผม รถไม่เดิมรถจมน้ำมานะครับผมอันเนี้ยบริษัทซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผม รับประกันให้เลยนะฮะ กระเป๋าจิงโจ้คู่หลังมีให้นะครับเบาะด้านในด้านหลังเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับช่องแอร์ด้านหลังนะที่เป็นลายไม้ของเขานะครับผม นี่สวยๆแบบนี้นะครับ ช่องแอร์ช่องชาร์จไฟนะครับมีให้นะสองจุดนะครับซันรูฟเนี่ยเปิดได้นะครับด้านหลังนะเดี๋ยวผมจะ มาบอกให้ดูแล้วด้านหลังเนี่ยเขาจะมี touchpad ด้วยนะครับผมนี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นปรับเบาะด้านหลังนะครับผมมีเฉพาะตัวท็อปนะ ปรับม่านเอนเบาะด้านหลังนะครับเบาะไฟฟ้าหมดแล้วมีหน้าจอนะครับ touch screen ให้นะฮะ แบบนี้เลยมีที่วางแก้วน้ำให้นี่หรูหราแบบนี้นะฮะ สวยมากสำหรับ Camry นะครับผม Hybrid Premium นะฮะด้านหลังก็เปิดได้นะ นี่นะครับไว้เก็บของเก็บอะไรได้หมดเลยนะฮะ มีไฟให้ส่องสว่างให้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี เนาะนะฮะแบบนี้เลย นะครับสวยมาก พับเก็บได้นะฮะอันนี้ touchpad นะครับพับเก็บได้แบบนี้เลยนะฮะ สวยงามนะครับผมตามท้องเรื่องเลยนะครับ รถหรูสไตล์ผู้บริหารแบบนี้นะครับผมราคาลดหลั่งมาแล้ว คันนี้ล้านเจ็ดนะออกห้างป้ายแดงพอมาเป็นมือสองนี่ครับเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้จัดเต็มได้ผ่อนหมื่นหกพี่ๆนะครับคิดดูดอกเบี้ยพิเศษไปอีกนะครับถ้าบวกดอกเบี้ยพิเศษไปอีก สองจุดสี่เก้า ก็โอ้โหเหลือแล้ว ผ่อนไม่กี่บาทเองนะฮะใครที่ชอบใครที่สนใจนะรีบติดต่อมาเลยประหยัดไปแปดแสนแล้วนะครับประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดงเป็นแปดแสนแล้วนะฮะ น่าเล่นมากนะสำหรับ Hybrid Premium นะครับผม warranty ศูนย์เหลือครบทุกอย่างนะครับไฟท้ายเดิมลาย guiding นะครับด้านหลังมีตาปั๊ม โลโก้สีฟ้าแบบนี้ที่เป็นสัญลักษณ์ของ Hybrid นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้สี่จุดนะครับผมไฟลาย guiding นะครับทุกอย่างครบเดิมแท้นะครับไล่ฟงไล่ฝ้านะครับไฟเบรกด้วยสามลำโพงด้านท้ายนะครับ ด้านในนะ เจ บี แอล นี่ลำโพงด้านใน เจ บี แอล นะครับ สวยมากสำหรับ Camry คันนี้นะฮะผม แล้วก็ ฝาท้ายนะครับผมนี่เปิดนิ่มๆแบบนี้เลยนะฮะด้านหลังเนี่ยเก็บสัมภาระได้เยอะมากนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่ากระเป๋าเดินทาง สามสี่ ใบแน่นๆเลยนะครับมาพร้อมกับผ้าสักหลาดแบบนี้ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับผมซีลทางมะพร้าวเดิมแท้นะด้านใน ซีลทางมะพร้าวต้องเป็นสีไข่ไก่นะแบบนี้ด้านในนะครับผมของ Camry เนาะ นะครับเขาจะเป็นสีไข่ไก่แบบนี้เลยเนี่ย ก็ใหญ่มากนะโครงสร้างอะไรต่างๆทุกอย่างนะครับผม ด้านหลังนะไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวแน่นอนนะครับพี่รับประกันได้เลย ซื้อรถราคานี้ไปแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้ม ยังไงก็คุ้มนะครับผมน็อตต่างๆทุกอย่างไม่เคยขยับขันไขนะครับผม อ่ะไปชมด้านในตัวรถดีกว่านะครับหลายคนอยากจะชมแล้วนะครับว่าตัวรถเดิมเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมโครงสร้างดีไหมนะครับออปชั่นอุปกรณ์ภายในทุกอย่างเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจัดไปพาไปชมนะฮะ อ่ะมาดูกระจกก่อนเดิมแท้เลยรอบคันนะฮะ บันไดเหยียบขึ้นนะครับอะไรต่างๆเนี่ยคมสวยเลยผิวเนี่ยเรียบเนียนไม่เป็นเปลือกส้มแน่นอนนะครับคันนี้ แอร์แบ็ก เจ็ดใบคุ้มๆแน่นๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าด้านในนะครับผมมานะครับด้านในของ Camry คันนี้นะครับผมมาเริ่มที่ฝาประตูเลยแล้วกันนะครับผมเป็นไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานออโต้ได้ทั้งหมดสี่บานนะครับกระจกนะแล้วก็ล็อกรถล็อกกระจกนะครับปรับพับหูช้างแล้วก็มี Memory Seat นะครับจดจำที่นั่งคนขับนะครับผมมีให้เช่นเดียวกัน ด้านเอ่อคนผู้โดยสารก็มีให้เช่นเดียวกันนะสำหรับ Memory Seat นะฮะ โครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้เลยนะฮะผมน็อตอะไรต่างๆทุกอย่างคมสวยนะฮะ นี่นะครับพี่ๆเบาะปรับพับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับน็อตแผ่นเพจอะไรต่างๆทุกอย่างเดิมแท้ครบหมดเลยสีเดียวกันกับตัวบอดี้รถนะฮะ เบาะปรับพับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับผมมาพร้อมกับนะฮะ เบาะหนังเดินด้ายสีส้มแบบนี้นะครับ ภายในเป็นสีดำเนาะสำหรับ Camry นะ เจนใหม่นะ Minor Change นะครับภายในสีดำ ที่วางแก้วนะครับมี A off นะครับเปิดปิดไฟอัตโนมัติมีให้นะครับการลื่นการถลายเปิดฝาท้ายเปิดฝาถังน้ำมันนะครับแผงควบคุมจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ เปิดฝาด้านหน้านะครับนี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ขออนุญาตเข้าในตัวรถสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ มาแล้วนะครับเข้าไปอยู่ในตัวรถแล้วนะฮะ กุญแจเป็น Smart Entry Keyless นะครับผมนี่แบบนี้เลยหรูๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ปุ่ม Push Start นะครับผมจะอยู่ทางด้านขวามือนี่เราเหยียบเบรกแล้วกด Start ได้เลย นี่อันนี้คือ Start แล้วนะพี่นะ ไฮบริดนี่ Start แล้วนะ เนี่ยไม่มีเสียงเครื่องเลยนะฮะ เสียงเครื่องนิ่มๆเลย นี่เสียงเครื่องผมเหยียบคันเร่งแล้วนะครับถึงจะได้ยิน นี่เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับไม่ดังเลยนะครับสำหรับไฮบริดนะเงียบมากนะไฮบริดนะบอกได้เลยว่า คุ้มค่าราคาประหยัดนะครับผม พวงมาลัยนะครับปรับพับไฟฟ้านะฮะแล้วก็ หุ้มหนังมาเดินด้ายขาวมาสวยๆแบบนี้แอร์แบ็กรอบคันเลยเจ็ดใบนะครับผมแล้วก็มี แผงควบคุมนะครับผม นี่ Cruise Control Adaptive Cruise Control นะครับแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับมีให้นะ นี่ Stop and Go นะครับผมแจ้งเตือน Lane Keeping นะครับแจ้งเตือนการออกนอกเลนมีให้หมดแล้วนะครับผมนี่นะครับสำหรับ Cruise Control นะ ช่วยได้เยอะเลยนะระบบระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับช่วยขับขี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับไม่ว่าพี่ๆจะเดินทางไปไกลนะครับผมก็ระบบนี้ก็ใช้ได้จริงใช้ได้ดีด้วยนะฮะ Paddle Shift นะครับใครที่ชอบเปลี่ยนเกียร์เองนี่เขาก็มีให้นะ Paddle Shift นี่ นะครับ กระจกนะครับผมปัดน้ำฝนแบบออโต้นะ ปัดน้ำฝนเนี่ยที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้นะ มี lane sensor ให้นะครับผม หน้าจอนะครับผม ที เอฟ ที เนี่ยใหญ่มากนะฮะ มาพร้อมกับนะครับเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย เจ็ด โลเท่านั้นนะครับผมนี่เลยใช้น้อยมากนะครับตามนิ้วผมเลยนี่ไมล์เก้าหมื่นเองพี่ๆนะครับผมเป็นคันสุดท้ายแล้วที่ไมล์เก้าหมื่นนะครับระบบของเหลวระบบต่างๆทุกอย่างถ่ายให้ครบหมดแล้วนะฮะ นี่นะครับผมแล้วก็มีปรับพับหน้าจออะไรต่างๆระบบ blind spot นะครับแจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับไม่ว่ารถจะมาด้านข้างหรือว่าอะไรมีแจ้งเตือนให้หมดเลยนะครับระบบสั่งการด้วยเสียงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมีให้ครบหมดแล้วนะฮะ อ่ะ
ขออภัยกรุณาพูดซ้ำอีกครั้ง
อ่านี่ สั่งการด้วยเสียงนะครับผมสวยงามมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวก็ เดี๋ยวผมพาไปชมต่อเรื่อยๆเลยแล้วกันนะฮะด้วยนะครับผมเมื่อกี้มี ธุระนิดหน่อยนะฮะ นี่เลยคอนโซลตรงกลางก็จะเป็นสีดำเนาะตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้สีขาวแบบนี้มีไฟ ให้นะครับ แอล อี ดี ด้านล่างนะครับสวยมากนะฮะ คอนโซลเนี่ยตกแต่งมาได้หรูหรามากรถสไตล์ผู้บริหารนะครับผมสวยงามมากจริงๆนะฮะลำโพงเครื่องเสียงชุดเครื่องเสียงเนี่ยเป็นของ เจ บี แอล นะครับผมนี่มีโลโก้ เจ บี แอล ให้ด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็จอกลางเนี่ยเป็น touch screen นะครับและแล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับ Mirror Link อะไรต่างๆทุกอย่างได้หมดเป็น Navigator นำทางได้ด้วยนะครับผมแอป Map ต่างๆทุกอย่างสั่งการด้วยเสียงนะครับผมใช้งานได้ดีจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ากล้องถอยให้ชมนะฮะ กล้องถอยก็จะมีเซ็นเซอร์เสียงนะครับผมแล้วก็เส้นบอกระยะชัดเจนแบบนี้สามารถเปลี่ยนมุมมองของกล้องได้นะฮะนี่แบบนี้เลย แล้วก็เรื่องของเส้นบอกนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยเซ็นเซอร์เส้นวัดนะครับผมด้านหลังเนี่ยก็จะหมุนตามพวงมาลัยเลยเนาะนะครับแบบนี้เลยช่วยถอยจอดได้ดีมากนะครับสำหรับพี่ผู้หญิงที่อยากจะซื้อรถไปเนาะแล้วก็มีเส้นบอกมีอะไรต่างๆทุกอย่างครบเนี่ย Camry ครบแน่นอนผมรับประกันให้เลยนะฮะผม สวยมากนะสำหรับคันนี้ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเนี่ยมีระบบช่วยออกตัวขึ้นทางลาดชันด้วยนะครับ ผมขออนุญาตถอยก่อนนะฮะ นี่นะครับผมเบามากพวงมาลัยเนี่ยเบามากนะครับแล้ว นิ่มมากจริงๆนะครับสำหรับพวงมาลัยของเขานะฮะเบาะหนังตึงๆแบบนี้นะครับ การถอยเนี่ยแม่นยำมากนะครับเพราะมีเซ็นเซอร์ช่วยถอยอะไรให้ต่างๆครบหมดแล้วนะครับลำโพงแบบ เจ บี แอล นะครับด้านข้างก็เป็น เจ บี แอล นะครับนี่ปั๊ม เจ บี แอล โลโก้อะไรต่างๆทุกอย่างครบหมดนะฮะนี่ไฟติดครบทุกดวงกระจกนะครับผมไฟด้านในเนี่ยเป็น เอ่อ แอล อี ดี นะฮะนี่ นะครับกระจกตัดแสงออโต้นะครับ เนี่ยมีเลนเซนเซอร์ให้นะครับผมมีกล้องให้นะ แล้วก็อะไรต่างๆทุกอย่างเซ็นเซอร์ด้านในมีให้นะครับจอกลาง Air Duo Channel นะครับผมพัดลมปรับได้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับไล่ฟงไล่ฝ้านะครับมีช่อง Outlet Wireless Charge ให้ด้วยนะครับแผ่น Wireless Charge นะครับ ช่องชาร์จ Outlet Charge ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับมีให้หมดแล้วนะฮะสำหรับ Camry นี่มีเก๊ะเก็บของให้ด้วยนะครับเลื่อนปิดเปิดได้นะครับนี่แบบนี้เลยนะฮะ คอนโซลตรงกลางก็จะเป็นลายไม้สีขาวนะครับผมมีโหมดให้เลือกถึงสามการขับขี่ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Eco Mode Normal Mode หรือว่า Sport Mode นะครับผม อี วี Mode ก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ที่สำคัญเลยนี่คือนะครับเบาะ เบาะด้านหน้าเนี่ยโอ้โหมีพัดลมเบาะให้ด้วยนะครับให้เย็นขึ้นนะครับนี่ มีไหมนะครับผมรุ่นอื่นไม่มีแน่นอนนะครับสำหรับ Camry มีแล้วนะสำหรับ ทำความเย็นของเบาะนะครับผมนั่งเนี่ยเย็นสบายก้นเลยนะฮะ ที่วางแขนพักศอกเนี่ยใหญ่มากนะครับพร้อมหุ้มหนังมาอย่างดีปรับเบาะได้นะครับผมดีด้านนี้เลย นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู touchpad นะครับผม touchpad เนี่ยก็จะนี่เป็นบอกอย่างนี้เลยนะครับ ม่านด้านหลังนะครับผมนี่ปรับ ม่านด้านหลังได้นะคนด้านหลัง นี่ม่านด้านหลังมีปรับออโต้นะครับนี่ปรับด้วยที่ touchpad แล้วก็อุณหภูมิอะไรต่างๆทุกอย่างปรับได้หมดเลยนะครับ power mode ต่างๆเบาะต่างๆนะครับทุกอย่างปรับได้ที่ touchpad นี้เท่านั้นนะฮะด้านหลังเนี่ยโอ้โห หรูหรามากนะครับระบบแอร์อะไรบอกให้ต่างๆครบหมดแล้วองศาแอร์นะครับผมด้านหลังมีหน้าจอแยกเล่นให้นะฮะ ใครที่ชอบใครที่สนใจอยู่นะครับผมรีบเลยโทรมาจับมาจองกับผมนะครับเหลือไม่เยอะแล้วสำหรับ Camry นะครับผม ราคาน่าเล่นแบบนี้นะครับผมจัดไปเลยนะฮะด้านบนเนี่ยเป็นซันรูฟ นี่แบบนี้นะฮะ นี่รับลมนะครับเย็นๆ feel หรูหรานะครับผมนี่ก็ต้องมีซันรูฟด้วยนะฮะ รถหรูแบบนี้ไม่มีซันรูฟได้ไงนะครับผมนี่ ปิดได้นะฮะผมแบบนี้เลยเนี่ยใครชอบใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับเบอร์ด้านล่างผมทิ้งให้หมดแล้วนะครับผมใครที่ชอบโทรมาหาผมด่วนเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าแล้วกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลืมพูดไปนะครับเพราะเอกสารทุกอย่างในนี้อยู่ครบหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นคู่มือการ อะไรต่างๆ ทุกอย่างตรวจสอบได้หมดนะครับ คู่มือการรับประกันใบ warranty ศูนย์เนี่ย warranty แบตมีให้ครบหมดแล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่มี warranty อะไรให้นะครับผมผมมีให้ครบนะครับผม อ่ะ มา ออปชันเนี่ยเขาเยอะเหลือเกินนะฮะผมผมพูดน่าจะนานแน่นอนนะฮะเดี๋ยวพาตัดภาพไปดูด้านหน้าห้องเครื่องเลยว่าใส clean แบบไหนนะครับผมจะ เจาะลึก เกี่ยวกับโครงสร้างแล้วกันดีกว่านะครับผมออปชันเนี่ยเดี๋ยวไปเพิ่มเติมเอาแล้วกันนะฮะ ก็โครงสร้างเนี่ยต้องดูในการซื้อรถมือสองนะครับหลักๆเลยนะโครงสร้างต้องดูแน่นอนอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปนะครับ ตัดภาพไปที่ด้านหน้าห้องเครื่องของเขานะครับไป ผมหน้าห้องเครื่องของเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ นะครับผม ไฟฟ้าผสมน้ำมันเบนซินนะ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ สองจุดห้า ลิตรขออภัยนะครับผมนี่คันนี้เลยนะครับห้องเครื่องเงียบๆแบบนี้โครงสร้าง clean ๆแบบนี้ ไม่มีคราบหยดเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะครับผมดูได้เลยทำงานควบคู่กับระบบไฟฟ้านะครับผมแบตเตอรี่ warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับสำหรับคันนี้นะไฮบริดคันนี้นะฮะ เอ่อทุกอย่างต่างๆของเหลวทุกอย่างเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับน้ำยา coolant นะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรต่างๆทุกอย่างเดี๋ยวผมเปลี่ยนจัดการให้ใหม่หมดเลยนะครับมาดูโครงสร้างกันดีกว่านะครับน็อตไม่น็อตมีเดิมทุกอย่างไม่เคยขยับขันไขเลยไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะนะครับฝาหม้อน้ำเดิมนะครับทุกอย่างเดิมหมดเลยแท้เดิมกรองอากาศทุกอย่างแบตเตอรี่นะครับผมนี่เดิมแท้เลย สติ๊กเกอร์บอกต่างๆทุกอย่างอะไรต่างๆอยู่ครบเลยกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์ทุกอย่างพัดลมต่างๆทำงานปกตินะฮะ นี่เลยนะครับ แรงม้า สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับผมแรงมากนะสำหรับ Camry คันนี้นะครับผมอัตราการเร่งเนี่ยดีแน่นอนและประหยัดน้ำมันด้วยเพราะเป็นตัวไฮบริดนะครับผมไฟฟ้าผสมไฮบริดนะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับมี mark สีเดิมโรงงานแต้มครับเบ้าโช้คซุ้มโช้คนะครับผมเม็ดสปอร์ตเม็ดอาร์คเนี่ยไม่เคยแกะแกะเกาเลย ไม่เคยแคะแกะเกาเลยนะครับผมห้องเครื่อง clean ๆแบบนี้นะครับผมเบ้าโช้คสองข้างซ้ายขวานะครับผมสวยงามฝาโปร่งมีโช้คนะครับโช้คอัพให้นะครับผมเวลาเปิดเนี่ยเปิดมือเดียวได้เลยนะฮะสำหรับฝากระโปรงเนาะนะฮะน็อตทุกอย่างต่างๆ ไม่เคยขยับขันไขนะครับน็อตยึดฝากระโปรงต่างๆนะครับผม นี่นะเนียนๆแบบนี้นะครับซีลยางด้านข้างซิลิโคนด้านข้างเนี่ยนิ่มๆเลยนะครับเล็บจิกไปเป็นรอยเล็บเลยนะ นี่นะครับน็อตทุกอย่างรูระบายอากาศนะครับผมแผ่นกันความร้อนตึงๆรูระบายอากาศฝากระโปรงเม็ดสปอร์ตนะครับชิ้นส่วนสติ๊กเกอร์นะครับทุกอย่างเดิมแท้หมด สติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอะไรต่างๆทุกอย่างมีอยู่ครบเดิมให้เห็นแน่นอนนะฮะ ใครที่ชอบใครที่สนใจเนี่ยรีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ใครที่อยากได้รถประหยัดน้ำมันแล้วรถหรูสไตล์ผู้บริหารแบบนี้นะครับผม ติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด เนี่ยมือเดียวปิดได้เลยนะครับสำหรับ ฝาโปร่งเขานะครับ ใครชอบนะรีบเลยโทรด่วนเลยนะครับเพราะว่ามีจำนวนจำกัดแล้วสำหรับ TOYOTA Camry Hybrid นะครับผม วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ